ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน เนี่ยนะครับ หลังจากฝนตกมานะครับ 2 มื้อนะครับ เบิดมื้อเบิดคืน ครับ แห้ง ครับ เป็นช่วงบางช่วงนี่นะครับ น้ำในแปลงอ้อยครับ ไหลเต็มเลย นี่นะครับ ครับ หญ้าอ้อยก็ยังพันแล้วนะครับ หญ้าอ้อยก็ยังพันแล้วเลยครับ น้ำเต็มเลย ครับ หญ้าแปลงนี้นะครับ ฉีดแล้วนะครับ ฉีดแล้ว นี่ กำลังยุบลง ครับ เพิ่งได้ 2 มื้อนะครับ มื้อที่ 3 ครับ บ่เตรียมมือดี ครับ น้ำไหลแฮงนะครับ เป็นทางไปเลย <coughs> อ้อยก็บ่สม่ำเสมอดอกพี่น้องนะครับ บางหม่องบางช่วงนะครับ ฉีดตูดซึมลงไปนะครับ เพิ่งกำลังฟื้นตัวขึ้นมา นี่นะครับ เขียวๆ นะครับ ที่หม่องบ่งามนะครับพี่น้อง ถืกตูดซึมครับ ฉีดตูดซึมครับ กำลังฟื้นขึ้นมา ครับ รู้สึกว่าปีนี้นะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ เดือนกรกฎาคม ครับ ฟ้าฝนที่ดี ครับ ตกทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละสองเทื่อ สามเทื่อ นะครับ อันที่ถืกดูดซึมอีหลีนั่น แดงๆ อยู่นะครับ อันที่ถืกยอดเลยนะครับ บางต้นกะตายนะครับ บางต้นกะล้างไปหลายเดือนนะครับ ตัวจะฟื้นขึ้นมาได้ นี่นะครับ บางกอบางต้นก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ เสียมต้นเก่าขึ้นมาใหม่ นี่ครับ กำลังงาม นะครับ ซึ่งแปลงของผมกับแปลงด้านข้างเพิ่นนะครับ ใส่ปุ๋ยคนละปริมาณนะครับ ปริมาณต่างกันครับ ไร่ละ 2 สอบ <laughs> ของเพิ่นไร่ละ 2 สอบนะครับ ของผมบ่ถึงไร่ละสอบซ้ำนะครับ ถึงความเขียวก็แตกต่างกันนะครับ จากที่เคยใส่หลายๆ นะครับ จากที่เคยใส่ไอ้สูตรสูงๆ นะครับ ปรากฏว่านะครับ พออ้อยมันใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วไอ้หนอนมักจะไอ้กินยอดนะครับ กินยอดอ้อยนะครับ ก็เลยบ่ใส่หลายคือเก่านะครับ ก็เลยบ่ใส่หลาย บ่ให้มันเขียวเข้มขนาดนี้นะครับ ส่ำนี้ยังบ่มีผลหยังดอกพี่น้อง ส่ำนี้ยังบ่ทันมีหนอนนะครับ มากินยอดอ้อยนะครับ เดี๋ยวใหญ่อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ลำอ้อยสูงกว่านี้อีกนะครับ จะเห็นผลนะครับ ว่าเป็นจั่งใด นี่นะครับ พาลุยน้ำครับ มาเบิ่งอ้อยนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นจั่งใดเนี่ยครับ น้ำท่ากับหลังจากที่ตกมาหลายมื้อครับ แห้งๆ นี่นะครับ น้ำเต็มแล้วครับ ช่วงทางนี้นะครับ น้ำขังประจำนะครับ น้ำขังประจำ ฝนตกลงมา กับจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ น้ำขัง ครับ คลิปนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับ สู่พี่สู่น้องนะครับ พามาเบิ่งอ้อยนะครับ กำลังเริ่มงามนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้องนะครับ พบกันครับในคลิปต่อไป ในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ